สวัสดีเพื่อนๆ FC ทางช่อง YouTube เชฟทิปคนเดิมแล้วก็สวัสดีไปทาง YouTube เชฟทิป Channel นะครับสำหรับ EP นี้มาแล้วเลขหวยซองปลดหนี้นะครับ รวมถึงแนวทางตัวเลขหวยซองที่น่าสนใจอีกหลายเรื่องราวนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมวิดีโอก็ขอเรียนว่าเนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง แนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับเพื่อเป็นแรงใจฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ เอาละครับมาดูกันที่เลขดังตามกระแสนะครับ เซียนลุนนะครับปล่อยเลขแนวทางชุด3ตัว มาแล้วนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ปล่อยชุด2ตัว บนล่างนะครับ ในชุด2ตัวบนล่างนี้ก็จะเป็น27 37 93 94 03 04 31 41นะครับ ล่าสุดปล่อยชุด3ตัวนะครับงวดของวันที่16ธันวาคม ก็จะเป็น793 703 704 304 193 103 194แล้วก็104นะครับอันนี้ก็เป็นแนวทาง เลขดังตามกระแสนะครับเซียนลุน มาดูอีกหนึ่งตัวเลขนะครับที่หลายๆท่านติดตามนะครับอาจารย์ต้อยคนบ้าหวยนะครับงวดที่แล้วเข้าตัวฟันนะครับฟันบน3นะครับฟันบน3ก็ในชุด2ตัวอาจจะจับหลุดไปนะครับก็มี30 35 36นะครับ16ธันวาคมปล่อยต่องวดนะครับ อาจารย์ต้อยคนบ้าหวยวางแนวทางชุดเด่นบนที่8นะครับงวดนี้ วิ่งรูดบน8นะครับมีแนวทางที่จับคู่แล้ว81 82 83นะครับในชุด2ตัวบนนะครับแล้วก็ชุด3ตัวบนก็จะมี982 182 382 582นะครับส่วนล่างวิ่งรูด1กับ2นะครับมี17 27 18 28และ19นะครับ พระอาจารย์ปริศนานะครับงวดนี้วางแนวทางบนที่009 09ล่างเม็ดเดียว21นะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางจากพระอาจารย์ปริศนานะครับ ก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับ เลขชุดนี้เป็นของปู่ผ้าขาวนะครับ ปู่ผ้าขาววางแนวทางเม็ดเดียว 53 แล้วก็ 52 นะครับ เน้นเม็ดเดียว 53 นะครับสำหรับ 16 ธันวาคม 2567 ปู่ผ้าขาวนะครับ มาดูเลขดังตามกระแสนะครับเผลอพูดเลข 3 ตัวสำหรับอาจารย์เบียร์นะครับ ก็เป็นที่ฮือฮาทีเดียวนะครับ หลังจากที่พูดเลขอะไรออกเลขชุดนั้นนะครับ มา 2-3 งวดติดแล้วนะครับสำหรับอาจารย์เบียร์ งวดนี้ก็เลยเป็นกระแสพอสมควรนะครับ เพราะว่าอาจารย์เบียร์เผลอบอกตัวเลข 3 ตัวที่ 893 นะครับ รวมถึงเลขใบแดงอาจารย์นอตตี้นะครับ ฝากไว้สำหรับงวดนี้ 21 19 25 เม็ดเดียว 2992 3 ตัว 291 295 นะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางเลขดังตามกระแสนะครับ เอาละครับ มาถึงตัวเลขที่หลายๆท่านถามถึงแล้วก็รอคอยกันอยู่นะครับสำหรับเลข 8 ทิศพิชิตความจนนะครับ หรือว่าเลขหวยทองคำปลดหนี้หนีจนนะครับ หรือว่าเรียกว่าซองปลดหนี้ก็ได้นะครับ เข้าอีกแล้วในงวดที่ผ่านมานะครับ เด่น 3 3 4 นะครับ เข้า 2 ตัวบน 16 ธันวาคม ตัวเด่น 4 1 นะครับ แล้วก็วางแนวทางที่ 40 10 42 12 43 13 45 15 46 16 47 74 48 84 49 19 นะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางหวยซองที่หลายๆท่านรอคอยอยู่นะครับ มาดูกันที่เลขธูปปู่เรียงเบอร์นะครับ หวยซองนะครับ เราก็เอาให้รวยนะครับ เอาให้รวยงวดนี้เด่น 4 9 2 เน้น 2 2 2 9 2 8 2 3 2 1 ส่วนเลขธูปปู่เรียงเบอร์นะครับ 7 4 2 7 4 2 2 4 7 นะครับสำหรับงวดนี้ส่วนซองนี้นะครับเคยให้โชคมาแล้วมากมายนะครับสำหรับแนวทางจากปักหลัก10ล่าง ปักหลัก10ล่างนะครับงวดนี้ตัวเด่น2ตัวเด่น3ตัวเด่น6โดยที่จับคู่2ตัวนะครับเป็นชุด12คู่ ก็จะมี 20 30 60 23 33 63 25 35 65 27 37 67 28 38 68 นะครับ มาดูซองนกตาทิพย์นะครับแล้วก็ม้าวิ่งนะครับ นกตาทิพย์งวดนี้เด่น9มี90 92 95 97แล้วก็ม้าวิ่งนะครับเด่น9งวดที่แล้วตัวเด่นเข้านะครับเด่น8และงวดนี้เด่น9นะครับมี93 96เม็ดเดียว796ล่างให้เด่น4มานะครับงวดที่แล้วให้19นะครับเสียดายก็ ถ้าตีลังกาก็จะได้61นะครับ งวดนี้ให้เด่น4มามี04กับ64นะครับสำหรับม้าวิ่งนะครับ ปิดท้ายกันที่ผังเลขเด็ดนะครับผังเลขเด็ดงวดที่แล้วเข้า61ตรงๆนะครับตัวเด่นก็เข้า8กับ3นะครับงวดนี้ตัวเด่น9 2 0 3วางแนวทาง91 94 95 96 97 98 21 24 25 26 27 28 01 04 06 05 07 08 31 35 38 34 37 36นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับที่หลายๆท่านติดตามผลงานอยู่สำหรับผังเลขเด็ดนะครับ อันนี้ก็ ตัวเลขก็สวยอยู่นะครับโดยเฉพาะชุดเลขเด่นนะครับ9032นะครับ เชฟจะปิดท้ายกันที่อีกหนึ่งแนวทางนะครับตำราเรียงเบอร์ของอาจารย์ซันดาวนะครับ ก็ ให้โชคบ่อยอยู่นะครับแต่ว่างวดที่แล้วอาจจะหลุดนะครับ มี1 2 1 5 1 7ก็ข้าม16ไปนะครับมี6 2 6 5 6 7ก็ข้าม61นะครับ เอาละครับงวดนี้วางแนวทางที่20 24 28 50 54 58 60 64 68 90 94แล้วก็98นะครับ ก็ฝากเอาไว้สำหรับแนวทางข้อมูลตัวเลขนะครับ ชอบตามไม่ชอบผ่านนะครับขอบคุณทุกๆสำนักทุกๆอาจารย์นะครับที่เชฟเองนำเสนอให้เป็นแนวทางนะครับเจอกันใหม่ EP หน้านะครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ